ไฟหน้า Swingo ไฟหน้ารูปทรงโมเดิร์นวินเทจสำหรับแต่งจักรยานสไตล์โมเดิร์นวินเทจและโมเดิร์นคลาสสิก ชิ้นงานโคมพ่นเงินเงาโครเมียมอย่างดี ขายึดชิ้นงานแข็งแรงอย่างดี หนาแน่นทนทาน หลอดไฟเป็นแบบ LED จังหวะเปิดไฟแบบโหมดเดียวติดค้าง มีวงแหวนทับทิมวิ่งรอบดวงไฟ ให้พลังงานโดยใช้ถ่านขนาด 3A 3 ก้อน โคมไฟหน้ามีเส้นผ่านศูนย์กลาง 70 มิลลิเมตร ตัวโคมมีความยาว 80 มิลลิเมตร น้ำหนักรวมเพียง 105 กรัม เปลี่ยนถ่านง่ายแค่หมุนคลิกเปิดด้านหน้าโคม สั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ร้าน City Bike